พี่ดาวผมอะสงสัยผมเห็นเวลาคนต่างประเทศอะเขาขับรถอะเขาจะมีไม้แบบนี้เป็นไม้มีเนียมเอาไว้ตียางปกติพี่ดูยังไงเวลายางใช่
ครับ อ๋อครับ เคาะยางใช่ไหมพี่ ก็ถ้ายางมันไม่รั่วมันก็จะดังแข็งๆอะ แป้งแป้งแต่ถ้ามันรั่วมันก็จะดังพุกๆเนี่ยพอมันเป็นยางรั่วก็อย่างเงี้ยอันนี้คือยางไม่มีลมอ่ะ
อ่า ไม่มีลมมันก็จะมอแมะมอแมะ
มันก็แบบดังหลวมๆอะพี่
แต่จริงๆปกติเขาตียางหน้าไหมพี่
ไม่ต้องพี่ถ้ารั่วมันแบนไง แต่ตอนเด็กๆผมก็เคาะนะ
อ๋อเหรอแต่ปกติเราใช้อะไรตีผมหมายถึงว่าไม้หรืออะไร
ได้หมดพี่
ประเภทของไม้ที่ใช้เนี่ยมีผลไหม
ก็มีพี่
อันนี้คือ
นี่ที่เล็กที่เคาะประจำคือถ้าเหล็กมันก็จะมีความแบบป้องๆหน่อยมันจะดังดีกว่านะพี่
อ๋อเป็นปั๊มไอ้นี่ เพราะว่าผมว่างงคนมาเติมน้ำมันเนี่ยบางคนเขาก็เคาะมันมีตั้งแต่เอาไม้เนื้อแข็งมา
ครับ เขาอาจจะเหล็กหายพี่
ครับ
มันไม่มีอะไรจะเคาะแล้วอะไรประมาณนี้เพราะยางนี่เป็นอะไรที่ปั๊มทั่วไปก็ไม่ค่อยมีนะพี่เด็กปั๊มอาจจะไม่รู้ว่าเคาะทำไมด้วย
เพราะยางสิบล้อมันไม่เหมือนคนอื่นเนาะ
ครับ
มันจะมีชั้นอันนี้ใช่ไหมพอมันหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยเวลาเขาไปทำยางใหม่เขาก็เอายางเดิมไปทำแล้วก็แปะใช่ป่ะ
เขาเรียกยางอัดดอกพี่เขาจะแกะนี้ออก
ยางอัดดอก ยางพวกนั้นอันตรายไหม
ถ้าเป็นโครงยางที่ดีก็ไม่อันตรายเพราะว่าโครงสร้างมันดีแล้วก็เขาก็มาอัดแค่ดอกเพิ่มเข้าไปถ้าอันตรายคือยางที่เก่าแล้วแบบอายุเกิน2
นี่ต้อง
ปีอะไรเงี้ยพี่
ยางข้างหลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเลือกยี่ห้อเนาะอะไรก็ได้แต่ยางหน้านี่เขาก็จะเน้นนิดนึง
ใช่พี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วพี่ขนาดแบบว่ายางจีนก็ไม่ใช่ประเทศที่กิ๊กก๊อกนะพี่
ถูกนี่นะผมรู้เลยว่าเนี่ยยางจีนเพราะว่าเราเห็นนี่ CCC 3 อันอันนี้คือมาตรฐานของจีนเลย CCC
คือดีเลยใช่ไหมพี่
ก็เรียกว่าผ่านมาตรฐานของประเทศเขาเหมือน power bank สมัยนี้ก็ต้องซื้อแบบนี้นะ
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่ของผมกันนะเนี่ยก็แสดงว่ายางถ้ามีไอ้นี้ก็ถือว่าก็ไม่ได้ห่วยแตกอะวะ
ก็มาตรฐาน ถูกมาตรฐาน
อ๋อ